มึงเอาไปไปคันอื่นไปจะให้
จอดรถเยอะ
ไปกับไอ้เหี้ยใหม่นะเอาขึ้นไปใหม่เนี่ยเอา
เฮ้ยเราต้องไปด้วยกันเพื่อน
ไหวเหรอ
อี เอ็ม พี
ฮะ
คือกูตกรถพวกกูปัก
ไอ้ไอ้ไอ้
ไม่ไม่รู้ว่า
กากเลย
ไม่ไม่รู้พี่ชิเป็นอะไรแต่แต่ไอตอนเล่นกับเอลโฟทุกไฟแม่งต้องด่าแต่หัวทองด่าพี่ชิตลอด
หัวทองหลังบ้านอย่างกากเลยโง่โง่โง่
กากอะไรแบบโดนด่าหมด
เฮีย
หัวทองคนเดียวไอ้เหี้ยโคตรเซ็ง
ของพี่บัฟนี่น้อง
มามาขึ้นรถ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 
ผู้หญิงแม่งโดนด่า
ตำรวจแป๊บนึงตำรวจแป๊บนึง
จะแจ็คใส่แฟชั่นไอ้หน่วงอ่ะ
เฮ้ย สีแดงอยู่ตรงไหนเยอะมึงกรุ๊ปกันมาเยอะๆเสร็จแล้วถ้าจะลงมึงดูพี่จีเป็นหลักมึงฟังเสียงพี่จีนะเว้ย
ฟังกูนะ
มองมองสีรถแล้วมองสี
พี่จีบอกลงคือลงลงเสร็จแล้วกรุ๊ปกันก่อนนะเว้ยไม่ใช่ลงแล้วมึงวิ่งเข้าไปใส่นะ
ใช่ใช่ใช่
มองสีรถแล้วมองกางเกงต่อ
นะขอแค่ถึงกูอ่ะลงที่กูแค่นั้นเว้ยโดน อี เอ็ม พี ไม่ต้องกลัวชนะเราซ่อมออกได้
แล้วมาแล้วมาแล้ว
กลัว อี เอ็ม พี
ขึ้นรถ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 
จะพึ่งในวอหายไปไหนสามคน
กำลังขึ้นรถกำลังขึ้นรถกำลังขึ้นรถ
ไหนสองไหนสองไหน
ขาดคนนึงขาดคนนึงขาดคนนึงใคร
บอลมึงอยู่หน้าคุกยังบอล
คุกแล้วนี่ไง
คนนึงคือใคร
คนนึง
เอาแล้วใครคนหนึ่ง
พี่บอสอ่ะ
สิบสองไฟหนึ่งกูก็แค่เยอะอยู่นะ
ใครวะทาวเวอร์อยู่ปะทาวเวอร์อะทาวเวอร์
ไม่เกี่ยว
มันอยู่ไหน
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆใครใครใคร
อยู่
ไอ้ปีกอะปีกอยู่
ครับอยู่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 
ใครวะ
หายเหี้ยแล้วใครหายวะ
เออมาละไอเคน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 
โอ้อีกอันนี้
พร้อมยังพร้อม
ไม่ไม่ไม่ถึงตรงนี้ก็หมดแล้วใช่ปะ
เส้นหลักนะ
ไปพี่จีนำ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 
ฟังกูฟังกูมารวมกันตรงไอ้อะไรนะแก้ววายแก้ววายมาหน้าแก้ววาย
มามาฟังฟังฟังหน่อยฟังฟังเฮจีหน่อยเว้ย
เด่นหน่อยเว้ยฟังพี่เด่นหน่อยเว้ย
สวยฟังไฟไปเลยไปแดงหน่อยเว้ย
คนที่เคยโดนไปเว้ย
ถึงกูจะโดนรีตัวก็กูก็ไม่เหลืออะไรจริงๆ
มีอะไรอ่ะ
ขอได้ไหมถ้าเขาเลี้ยวเข้าไปเนี่ยคือใส่เลยอ่ะได้ปะ
จีแก
มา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 
เขาอยู่ริมเลยนะ
เข้ามาเข้ามาตาม
เขาอยู่ริมหยอดสุดต่อเลยมามามา
สติไว้สติสติสติ
มืออย่ามือครับอย่ามืออย่ามือครับ
ไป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 
ตรงนี้อย่าตรงนี้เองคนนี้
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
ไปจอห์นซีโน่ไปไหน
เขาอยู่ริม
นี่นี่เจอแล้วเจอเจอเจอข้างหลังเลยหลังเลย
กูเข้ากูเข้าหลังเลยนะ
หินหินก้อนใหญ่มึงเห็นหินก้อนใหญ่ป่ะหินก้อนใหญ่เราโฟกัสตรงนี้นะ
ชนชนช่วยเพื่อนชนหน่อยช่วยเพื่อนชนหน่อยช่วยเพื่อนชนหน่อย
ปืนรอ
ชนชนชนนี้ชนนี้
ชนชนชน
ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
ปืนเขาปืนเขาอยู่หลังรถไฟไรเล่นนำ
ปืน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 อยู่หลังไฟแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายด้วยนะ
ดูจีดูจีดูจีดี
ปืนปืนอยู่ฝั่งซ้ายด้วยนะ
ที่ใครโทรมา
เล่นโซน
มึงเห็นก้อนหินไหมมึงเห็นก้อนหินก้อนหินฟังเสียงกูก้อนหินก้อนหิน
ก้อนหินใหญ่
ก้อนหินปลายสุดก้อนหินปลายสุด
เลยไปอ่ะสุดเลยอ่ะ
มันวางไม่ได้มันวางไม่ได้ตอนเนี้ยมันเยอะ
ก้อนหินก้อนหินสุดก้อนหิน
มาแพ็คมาแพ็คก้อนหินมาแพ็คก้อนหินดิเฮ้ยเร็ว
ก้อนหินมารวมมารวมมารวมอย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก
รวมแล้วรวมแล้ว
เพื่อนบอกก้อนหิน
ไม่ก้อนหิน
ก้อนหินตรงข้างหลังอ่ะข้างหลัง
หลังสุดเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
ก้อนหินหลังสุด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 เนี่ย
มันล่วงแล้วมันล่วงแล้วมันล่วงแล้ว
สุดหลังสุดหลังสุดรถกูพังนะ
ล่วงป่ะมึงเห็นมันล่วงป่ะ
ปืนกดดิเฮ้ยปืน
ไปไปดิไปดิไปดิจะลงไหนเพื่อนลงแล้ว
โค้งหัวโค้งมาหน่อยก้อนหินหัวโค้ง
ไปรวมกับเพื่อนพี่คิงลง
ไปลงวง อี พี ไปลงวง อี พี
เราต้อง อี พี เราต้อง อี พี เพื่อโดนเพื่อโดนเร็วเพื่อโดนเพื่อโดนเพื่อโดน
ไปรวมดิเฮ้ยในวอลมันเยอะเกิน
เร็ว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 ลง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 
ลงหน่อยยิงให้อยู่ปืนไฟฟ้ามันอยู่บนหิน
เขาสว่างเขาสว่างดูหน่อยเขาสว่างดูหน่อยเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางดูศพกันด้วยดูศพกันด้วยดูศพกันด้วยดีดีเนสดูศพกันด้วยดีเนสดีเนส
ยิงเพื่อนตาย
ยิงไว้นะ
ปืนเขาอยู่ใน
ไปอีพีมันไปอีพีมันไปอีพี
รอดรอด
นี่นี่นี่ไอ
เฮ้ยปืนมันอยู่ในในไฟแล้วกูไล่ไปแล้ว
เล็บดิมึงเอาสิเล็บดิ
XD มาเล่นตรงหินในหมด XD มาเล่นตรงหินในหมด
เพื่อนโดนออกซ้ายเพื่อนโดนออกซ้ายเพื่อนโดนออกซ้าย
ตรงหินมึงปิดตรงชุดนี้
เพื่อนโดนออกซ้ายสองศพเพื่อนโดนออกซ้ายสองศพเพื่อนโดนออกเยอะ
ตาย
เขาเยอะจัดปืนเขา
เอาศพไป
หลังบ้านมันหลังบ้านมันชุบเพื่อนหน่อย
เล่นตรงหินไว้
ชุบเพื่อนหน่อย
ตีใครเซเลบริตี้มันพี่บอส
ชุบเพื่อนไปชุบหน่อย
คือแล้ว
ชุบหน่อย
ยังยังยังไม่เกินยังไม่เกินรายการรายการรายการยังไม่เกิน
ไม่ได้ไม่
ไม่เกินยังไม่เกินยังไม่เกินเล่นเลยเล่นไปเล่นไป
ไม่มีใครมาช่วยเพื่อนเรา
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่พี่ยัง
เพื่อนเพื่อนโดนออกเยอะพี่
เออแป๊บนึงแป๊บนึงกูชูเพื่อนอยู่กูชูเพื่อนอยู่เซเลบริตี้มันปั่นเนี่ยเซเลบริตี้มันป่วนอยู่
กลับไปเล่นตรงกลางหน่อยกลับไปเล่นตรงกลางหน่อยปืนมันล่วง
ใครวะเนี่ยนีออน
ไปล่วงไปล่วง
กูล่วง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 นะ
ไปล่วงสอง
ปืนมันล่วงปืนมันล่วงอีกปืนมันล่วงอีกปืนมันล่วงกลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลางเอาเอาศพเพื่อนหน่อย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 มันล้มมันล้มเฮ้ยเฮียทำไมทำไมเพื่อนเราโดนเอาออกง่ายจังวะไอสัตว์อะไรวะ
มันขี้อ่ะมันขี้อ่ะคุยอะไร
อะไรวะเฮ้ย
คุยอะไรไอ้ไอ้เหี้ยแก๊งตัวขี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะเพื่อนเราโดนเอาออกรัวๆเลยไอ้เหี้ยโอ้โหไฟโดนโคตรไวอ่ะ
เอ้ยบอกบอกปืนเข้ารถขึ้นรถบอกปืนเข้ารถขึ้นรถ
ใครมาวะใครมาวะ
โวยเอ้ยโดนว่ะยิงเบรกให้สุดๆแล้วอ่ะ
ปืนมันวนอยู่นะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายไวมาก
เอามาดิเอาไม้มาดิบอกบอกปืนเอาซ่อมซ่อม
มาดิ เรียกเพื่อนเอาไม้มาดิ
โอ้โหคุยปัดเกาะไม่ขึ้น
ไม้แพ้มีดไม้แพ้มีดมึงยังไงเนี่ยคนซ้อมเยอะๆนะไม้แพ้มีดมึงยังไงเนี่ย
อะไรวะน่าโดนอย่างไวอ่ะไอ้เหี้ยกูเห็นเปิดไฟมาเพื่อนเราออกไปสี่ตัว
ศพไปไหมไปถือศพไปไหม
นู่นนู่นหลังไฟเพื่อนโดนนู่นหลังไฟนู้นข้างหลังนู้นเลย ไปหลังไฟ
ถือศพถือศพเลยถือศพถือศพถือศพ
เฮ้ยเอ้ยอะไรวะ
พี่เกตพี่เกต
รู้แล้วน้องเอ้ย
ในในในวอในวอเยอะครับ
ศพไปดิกบ
เมื่อกี้เมื่อกี้ในวอโคตรเยอะเลยคนเล่นในวออ่ะ เพื่อนมันไม่ลงตามกันเว้ย
เอาศพไปไหนเอาศพไปไหนเอาศพเอาศพไปไหนเอาศพมานี่
น่าต้องเล่นรอรอเล่นอีกอีกอีกไฟนึงอะ ไอ้เฮียไม่ไหวเขาจริงเหรอวะ เราเราลงไม่เป็นจุดเว้ยอีกคนนึงบอกหลังหินหินหลัง
เอาศพไปลงได้เอาศพไปลงได้เอาศพไปลงได้เอาศพไปลง
ไปแล้วอ่ะ
เอาศพไปรวมก็ได้เอาศพไปรวมก็ได้ถือศพหน่อยถือศพไปรวมก็ได้ถือศพไปรวมก็ได้ ถือศพไปรวมก็ได้ถือศพไปรวมก็ได้มามาเอาศพหน่อยมาเอาศพหน่อย
ไม่เห็นไม่คือคือเอาเมื่อกี้คนดูก็เห็นนะเว้ยไม่มีใครแบบไม่มีศพเราของของเขาที่แบบเราวิ่งออกมาเลยเว้ยมีแต่เขาวิ่งเอาศพเราออกอ่ะเฮีย
ปืนกูไม่ได้เอาปืน
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยบอกบอกบอกปืนขึ้นรถหน่อยมันวิ่งไปทางเขาอ่ะ
โอ้ โหตอนนี้ปืนบวกห้าโหตัวรวยตอนนี้ตัวรวย
เฮ้ยนี่ก็ปืนบวกห้าว่ะ โอ้โห
ปืนตกรถหมดเลยนี่ว่า
ไปชุบเลยนี่ว่ะ
อ้าวกูจะชุบได้ไงที่กูเล่นปืนไอ้โง่
เอดีสิบ
อันนี้ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวแยกให้นะปืนบวกห้าเดี๋ยวผมแยกให้นะ โหตัวรวยนะต้องหาตัวรวยก่อน
ผมมาผิดตัวนี่ว่าแย่ปล้นกันหมดแล้ว
โปโลโปโลดึงดึงกล่องซ่อมนะน้อง
ได้ครับนะ
รอไฟหน้าอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ไม่เอาเพื่อนเลยนี่